วันนี้จะทำหมูนุ่ม หมักหมูนุ่มสูตรเร่งด่วน หมูหนึ่งกิโลเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็หั่นก่อน เติมผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสถั่วเหลือง น้ำมันพืช ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสัน น้ำเปล่า สี่ช้อน แป้งสาลีหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ คนส่วนผสมทุกอย่างนะ ไม่ได้คนหรอก คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน พักทิ้งไว้ในตู้เย็นไว้ผัดเย็นนี้